กลับมาอีกครั้งในเกมไบบอลเอาจริงนะครับ ตอนนี้ก็ห้าทุ่มแล้วด้วย เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะนัด เล่นเกม แบบตอนประมาณ หนึ่งทุ่มนะครับ เดี๋ยวถ้าวันพรุ่งนี้เนี่ย อาจจะนัดตอนประมาณ หนึ่งทุ่มไม่ก็บางทีก็อาจจะห้าโมงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเกมแล้วด้วย เราพร้อมไปกัน โอ้โหโคตรดุอะ เกมนี้เล่นทั้งวัน ผมจะไม่พูดอะไรนะผมจะแพ้ตลอดเวลาผมพูดนะ โอ้โหแพ้จนได้ เกือบหนึ่งหนึ่งกันแล้วอะ โอ้โหโคตรเร็วเลย อันนี้ เฮ้ยผมเจอคนขาใหญ่กับขา แล้วผมก็เจอ กะปีเฮ้ยไม่ใช่จำไม่ได้แล้วเฮ้ยมันเอาอะไรนั่นเนี่ย เอาด่าอะไรเนี่ยผมไม่ชอบด้วย คือเกลียด ตอนนี้ก็ขอย้ายเซิร์ฟนะครับ ตอนนี้ก็ย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะครับ เกมก็เริ่มพอดี คือสายชาร์จแบตไม่เข้าไง เจอหลวงพี่ สวัสดีครับหลวงพี่ แป๊บนะขอชาร์จแบตแป๊บ ขอหยุดแป๊บ ทุกคนรอแบตผมเต็มได้ไหม เดี๋ยวผมกลับมาไลฟ์ต่อ ขอจบเพียงเท่านี้นะ ตอนนี้แบบพวกเราจะนอนกันแล้ว บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ บาย